คืบหน้านะคะกรณีไฟไหม้ที่ห้องทำงานที่กระทรวงเกษตรเมื่อวันก่อนนะคะคุณผู้ชมวันนี้มีความคืบหน้าค่ะเพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิดนะคะที่บันทึกภาพเหตุการณ์ในวันนั้นออกมานะคะไล่เรียงตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณ 9:26 น.นะคะพ่อบ้านเนี่ยค่ะเปิดห้องของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรต่อมา 10:06 น.ค่ะเจ้าหน้าที่สำนักรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและก็รปภ.เนี่ยพาช่างฉีดปลวกเข้ามาฉีดกำจัดปลวกนะใช้เวลาประมาณ5นาทีจากนั้น 10:12 น.ค่ะเจ้าหน้าที่สำนักรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรก็กลับออกไปนี่เห็นภาพนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะที่มีคนถือเครื่องมือเอามาฉีกปลวกต่อมาค่ะ 10:40 นะคุณผู้ชมช่างแอร์เดินมาแต่ว่าเข้าห้องไม่ได้ก็เลยเดินกลับจนกระทั่งประมาณ 6:01 น.วันนั้นล่ะค่ะ เกิดเหตุไฟไหม้ จากนั้น 6:20 น.นะคะรปภ.แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ หลังจากนั้น 2 ทุ่มร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพิ่งจะเดินทางกลับจากปฏิบัติราชการที่จังหวัดขอนแก่นก็เข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์เพลิงไหม้ทันทีนะคะ โฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณอัยรินทร์พันฤทธิ์นะคะเป็นโฆษกฝ่ายการเมืองนะคะพูดถึงการตรวจสอบกล้องวงจรปิดครั้งนี้นะคะบอกว่าก็เอาข้อมูลที่สอบถามจากพ่อบ้านเนี่ยไปเทียบเคียงกับภาพกล้องวงจรปิดพบเหตุการณ์มันก็สอดคล้องกันส่วนก่อนหน้านี้ที่ผู้บริหารกระทรวงให้สัมภาษณ์ว่าต้นเพลิงเนี่ยอาจจะเกิดจากระบบแอร์เพราะว่ามีช่างมาล้างแอร์อันนี้เป็นเพียงแค่การสันนิษฐานเท่านั้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บหลักฐานไปหมดแล้วค่ะรวมถึงเก็บชิ้นส่วนสายไฟในที่เกิดเหตุไปด้วยซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นต้นเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้เบื้องต้นความเสียหายบริเวณเพลิงไหม้ใกล้ห้องทำงานของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็พบความเสียหายที่ห้องครัวนะคะหรือว่าห้องเตรียมอาหารมากที่สุดจากนั้นก็ลุกลามไปยังห้องประชุมย่อยแล้วก็ห้องของคณะทำงานล่าสุดทางกองพิสูจน์หลักฐานนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนักเคมีฟิสิกส์แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บพยานหลักฐานนะคะซึ่งเบื้องต้นค่ะสรุปออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นอุบัติเหตุไฟฟ้าลัดวงจรจากรางเก็บสายไฟในห้องครัวชั้น 2 ค่ะแต่คงจะต้องทำรายงานสรุปผลนะคะมอบให้กับทางตำรวจนครบาลนางเลิ้งเอาไปประกอบสำนวนคดีต่อไปค่ะ